สวัสดีครับ ผมคุณหมอกอล์ฟนะครับทันตแพทย์ธนพล อริยนันทกะนะครับ เป็นคุณหมอเฉพาะทางเกี่ยวกับเรื่องศัลยกรรมในช่องปากและ maxillofacial นะครับ จะมีคนไข้ถามมาอยู่เรื่อยนะครับว่าหลังจากทำไปแล้วเนี่ยจะปวดยังไงจะบวมยังไง feeling ประมาณไหนนะครับเรื่องของปวดเนี่ยจริงๆแล้วเราสามารถควบคุมความเจ็บปวดได้ ถ้าเราควบคุมได้มันก็แปลว่าไม่เจ็บถูกไหมครับทีนี้ เรื่องของการควบคุมความเจ็บปวดเนี่ยก็แบ่งไปได้ทั้งก่อนทำและหลังทำก่อนทำแน่นอนเรามียาชาเพราะนั้นก็ในส่วนของยาชาก็ควบคุมเรื่องของความเจ็บปวดได้ ส่วนเรื่องของหลังทำเนี่ยเราก็มียาแก้ปวดซึ่งก็ไม่ต้องกังวลนะครับเรื่องความเจ็บปวด โดยมากคนไข้ก็จะบอกว่าสบายๆนะครับ ส่วนเรื่องอาการบวมแล้วก็ feeling หลังทำเป็นยังไงก็จริงๆถ้าเป็นเคสที่เราทำรากเทียมโดยที่ไม่ปลูกกระดูกเนี่ยหลังทำก็จะมี feeling คล้ายๆอาการถอนฟันนะครับนะหรืออาจจะน้อยกว่าซะด้วยซ้ำแต่ว่าถ้าเป็นเคสที่อาจจะต้องมีการปลูกกระดูกหรือว่ามีการยกไซนัสหรือยกโพรงอากาศเนี่ยก็อาจจะมี feeling อาจจะคล้ายๆกับประมาณเรื่องของการผ่าฟันคุดแต่ว่าก็อาจจะน้อยกว่านะครับโดยสรุปนะครับเรื่องของรากเทียมเรื่องความเจ็บปวดเราสามารถควบคุมได้นะครับคนไข้ไม่ต้องกังวลในจุดนี้นะครับ